สวัสดีครับผมอ่า ยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเบนนะครับ ปกติก็จะมาคุยเกี่ยวกับ การเลือกซื้อสินค้านะครับ วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับเพลิน แฟนตัดสินใจจะขายรถคันข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ผมก็โพสต์ลงไปนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็ให้ความสนใจเยอะนะครับเนาะให้ความสนใจเยอะนะครับ ก็ ก็ตอบไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันจะต้องพิมพ์ตอบทุกคนนี่มันยากเนาะเพราะว่าทุกคนมันมีคำถามหลายคำถามมานะครับ พิมพ์ตอบจน เมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนนะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับ บางคนที่ผมหลังสามทุ่มแล้วผมไม่ได้ตอบแชทนะครับ เพราะว่าผม ไป ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนเนาะก็เลย เช้านี้ก็เลยมาทำคลิปไว้นะครับ บันทึกไว้ด้วยเพราะว่าเผื่อถ้าขายรถไปแล้วก็จะคิดถึงมันนะครับ รถคันนี้เป็นรถของแฟนนะครับ พ่อแฟนยกให้นะครับเนาะเพราะว่าที่บ้านไม่มีรถ กระบะใช้นะครับ พ่อก็เลยยกให้นะครับ ถามว่าเป็นรถมือหนึ่งไหมก็ ก็น่าจะมือหนึ่งเนาะเพราะว่า รถพ่อใช้อยู่มือเดียวนะครับ แล้วก็ยกให้แฟนแฟนเอามาใช้ได้สองปีสามปีนะครับ แฟนกับผมก็สลับกันใช้เนาะ สลับกันใช้ได้ สองสาม ปีนะครับ ก็ ปีนี้นะครับ แฟนอยากได้รถไฟฟ้าก็เลยว่าจะขายคันนี้นะครับ ตั้งราคาไว้บอกราคาเลยนะครับผมนะสำหรับรถเชฟโรเลตนะครับ ปี สองพัน สิบสาม นะครับ หรือว่าปี สองห้าห้าหก นะครับผมเนาะ ก็ตั้งไว้ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่ตั้งจำนวนนี้ไม่ได้ดูจากเว็บหรือว่าดูจากอะไรเลยทั้งทั้งนั้นนะครับ ผมดูเพราะว่าแฟน จะใช้เงินก้อนนี้นะครับ ดาวรถไฟฟ้านะครับ ไปจองไว้แล้วนะครับ ต้องใช้เงินอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าตัดไปเลยนะครับ ถ้าใครคิดว่าอยากจะต่อหรือว่าอยากจะลดราคานี้ไม่ได้นะครับพอขายราคานี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเงินดาวรถคันใหม่นะครับ ดาวรถคันใหม่แล้วก็ สำหรับใครที่ คิดว่าจะมาตีนะครับ เพื่อที่จะให้ลดราคาก็ผ่านไปเลยนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ ถ้าขายไม่ได้ก็คงไม่ได้ซื้อรถไฟฟ้านะครับเนาะแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ติดที่ว่าเราต้องรีบขายเพราะว่ารถมันพังหรือว่าอะไรนะครับที่จริงรถใช้ดีนะครับ ถ้าไม่อยากได้รถไฟฟ้าเราก็ไม่อยากขายนะครับ คลิปนี้อีกส่วนหนึ่งที่ทำไว้ผมก็จะทำเก็บไว้ดูนะครับสำหรับ รถนะครับ เพราะว่าใช้มาสามปีก็ผูกพันนะครับเนาะผูกพันอยู่นะครับ ใช้ดีนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ พวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมัน ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นของเหลวเพิ่งเปลี่ยนไปตอนธันวาเพราะว่าตอนสิ้นปีไปเที่ยวเชียงดาวนะครับ ก็กะว่าจะทำรถให้มันพร้อมที่จะไปเที่ยวเนาะก็ทำมาหมดนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเพิ่งต่อนะครับต่อเสร็จก็มีผลวันที่หกมกราคมหกหกหกนี้นะครับ ก็จะประกันชั้นหนึ่งก็จะไปหมดอยู่ เดือนมกราวันที่หกมกราปีหน้านะครับผมวงเงินอยู่ สี่แสนกว่าบาทนะครับประกันชั้นหนึ่งต้องดูดีๆนะครับบางคนบอกรถมีประกันชั้นหนึ่งแต่ คุ้มครองแค่ สองแสน คุ้มครองแค่ สามแสน อะไรเงี้ยคือทุนทุนประกันมันน้อยนะครับเบี้ยมันก็จะถูกไปด้วยนะครับแต่ของผมนี้เบี้ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่เราจะได้ทุนประกันที่สูงนะครับเพราะว่าเราเผื่อไว้นะครับเพราะว่ารถเรามีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเยอะ เราก็ต้องเผื่อไว้นะครับเพราะว่าเผื่อเราก็ มีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาตอนเราเคลมประกันนะครับถ้าทุนประกันน้อยเดี๋ยวมันจะลำบากนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ท้ายรถเนาะเราเริ่มต้นที่ท้ายรถก่อนนะครับผมครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องดูราแม็กนะครับดีเซล สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับผม มีครอบไฟท้ายมีครอบมือจับให้นะครับตรงมือจับตัวนี้นะครับมีล็อกนะครับผมนี่ มีกุญแจสามารถล็อกได้นะครับผมสำหรับใครที่เอาของไว้ท้ายรถแล้วก็มีฝาปิดนะครับนี่เราล็อกได้ นะครับเปิดไม่ได้ตัวนี้ล็อกได้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับคือปกติรุ่นทั่วไปจะไม่มีตัวล็อกตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ข้างท้ายที่ผมก็ไปทำแบบอ่าผ่อนแรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผม อ่าผ่อนแรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้ได้ดีนะครับผมนะข้างในกระบะก็สวยนะครับผมนะครับผม รถไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ นี่นี่ก็คือ ทำมาให้หมดแล้วนะครับผมทำผ่อนแรงมาหมดแล้วก็รถนี้ยกสูงนะครับ จดอ่าลงเล่มเรียบร้อยนะครับผมเนาะ มีใบวิศวกรจดลงเล่มเรียบร้อยนะครับช่วงล่างเปลี่ยนนะครับ ยกสูงนี่เห็นพ่อบอกว่าทำไป ทั้งแม็กทั้งยางทั้งช่วงล่างนี่หมดไปเกือบแสนนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่นะครับผมนี่นะฮะ โช้คก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็มีตัวยึดนะครับกอริลล่านะครับเนี่ยตัวชุดยกนะครับชุดยกเราใช้ชุดยกเลยเราไม่ได้ยกแบบธรรมดานะครับ เห็นไหมครับจะมีชุดนะครับเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับอ่าตัวขาวๆตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันโคลงนะครับผมตัวกันโคลงก็ทำมาเรียบร้อยนะครับก็คือ ไอตัวยกสูงนี่เรายกมาใช้เองนะครับผมนะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็ นะครับ ริ้วรอยก็จะมีนิดหน่อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ขาวๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็เคลมประกันได้เพราะว่ารถใช้งานนะครับไม่ได้ไม่ได้รถอ่าขัดเพื่อขายนะครับปีกนกก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาใหม่นะครับปีกนกเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ ปีกนกเป็นปีกนกตัวใหญ่นะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่นี่ข้างหน้านะครับรอบคันนะครับผม นี่ข้างหน้ารอบคันนะครับผมยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับดอกเต็มใช้อีกนานนะครับผมนี่ใช้อีกประมาณ สามสี่ ปีสบายๆใครจะซื้อไปใช้นี่ถือว่า ถือว่าครบเลยนะครับผมอ่าถือว่าครบเลยนะครับเนี่ยบันไดเดิมมีครบนะครับผม ภายในนะครับเปิดดูนะครับผมนี่ภายใน เดิมๆหมดนะครับเพราะรถไม่ได้แต่งอะไรนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับมีแต่จะใส่กล้องมองหลังนิดหน่อยนะครับผมนี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ภายในบางคนก็ถามนะครับถ่ายรูปให้หน่อยบางคนไม่รู้จะถ่ายมาถ่ายอะไรนะครับตัวนี้มี เกียร์ four นะครับนี่ฮะ four wheel นะครับเนาะ high low นะครับผม นี่นะครับวิทยุก็เป็นรุ่นของมันนะครับผมรุ่นของมันตอนปีนั้นนะครับผมอ่านะครับ เกะเกอะอะไรก็ ปกติหมดนะครับผมนั่นเอนี่เพิ่งล้างไปนะครับ เพดานเพเดินนี่ไม่สกปรกนะครับเพราะว่ารถเรา เราไม่ได้ใช้แบบว่า เป็นรถเซลล์หรือว่ารถอะไรนี่เราใช้ก็ตอนเราไปออกทริปอะไรพวกนี้นะครับ ข้างในสะอาดนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับผมนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับผม ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะครับผมนี่เดิมเดิมเบาะเดิมเดิมเบาะหนังนะครับผมนี่เบาะหนังดูที่ปีกได้นะครับเบาะหลังนี้คนก็จะใช้น้อยส่วนใหญ่ก็จะเอาวางพวก สัมภาระอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นี่อยู่แล้วนะครับข้างบนมี roll bar นะครับตัวท็อปนะครับข้างหลังก็ทำ roll bar ใส่ให้เรียบร้อยละ นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับเดี๋ยวเปิดให้ว่ามีอะไรบ้างบางคนไม่เคยใช้นะครับก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่านะครับ ตรงมุมประตูนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมพวกกระจกนะครับพับกระจกนะครับแล้วก็ อ่ากระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับเนาะ นี้ก็ปกติคนรู้รู้อยู่แล้วนะครับเป็นคุมกระจกข้างนะครับ ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟหน้าจะไม่ได้อยู่ตรงที่มือจับอย่างนี้เหมือนรถญี่ปุ่นนะครับนี่มันจะออกแนวรถ ทางยุโรปนะครับไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ ไฟตัดหมอกใช้ได้นะครับกดปุ่มกลางเป็นไฟตัดหมอกไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ ไฟเรือนไมล์สามารถปรับความสว่างได้นะครับผมรถรุ่นนี้นะครับผมอ่า นี่นะครับ ไมล์ก็อยู่ประมาณณวันที่ถ่ายวันนี้นะครับวันที่เก้านะครับ วันที่เก้านะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูก่อนอ่าวันที่เก้าตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับผม นี่ครับไฟอะไรอยู่ครบหมดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวทุกคนนี่ให้ไหมฮะไฟสัญญาณเตือนทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่าง นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะฮะสตาร์ทรถให้ดู ติดนะครับนี่นะครับไม่มีไฟค้างอะไรเลยนะครับ ไฟก็จะดับนะครับผมอ่าปุ๊บตอนนี้เหลือแต่อ่าเบรกมือกับเข็มขัดนิรภัยเพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นในรถนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับผมทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นี่เกียร์นะครับผม เกียร์ก็จะมีสามารถปรับแบบอ่าเป็น เป็น manual ได้นะครับก็คือบวกลบได้นะครับถ้าเราดึงไปตรงนี้ก็จะทำเป็นบวกลบได้สำหรับ เรารถขึ้นเขาลงเขานะครับแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มนะครับรับโทรศัพท์ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับผมที่เราจะคุมว่าเราจะให้มันโชว์อะไรนะครับ จะให้มันโชว์น้ำมันเครื่องหรือว่าโชว์อะไรนะครับเนาะ อ่านะครับผม หวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นนะโดยรอบเนาะโดยรอบของรถ นะครับโดยรอบของรถว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าเครื่องให้หน่อย เนาะเปิดดูหน้าเครื่องอีกนิดนึงนะครับ ว่า หน้าเครื่องสวยไหมนะครับเพราะว่ารถอ่าไม่ได้ไม่ได้แต่งนะครับเนาะ นี่นะครับผมหน้าเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ทุกอย่างก็เดิมๆตามการใช้งานนะครับนี่ ไม่ได้ว่า นะครับไม่มีการแต่งไม่ได้แต่งซิ่งไม่ได้เลยนะครับผมที่ทำก็คือแค่ยกสูงอย่างเดียว นะครับผมนี่แค่ยกสูงอย่างเดียวนะครับผมนี่บางคนอยากจะดูอะไรตรงนี้ก็ดูได้นะครับนี่รถชนมาไหมไม่ชนนะครับดูได้ นะครับผมเพราะว่ารถอันนี้ใช้เองนะครับ จริงถ้า เราไม่ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนรถก็โอ้เดี๋ยวปล่อยนี่ก่อนนะครับ ตามสไตล์ของรถเชฟเนาะทุกอย่างหนาหมดนะครับเหล็กนี่หนามากฝากระโปรงนี่หนักนะครับผู้หญิงนี่ยกยกไม่ไหวนะครับบอกเลยผู้หญิงยกไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปี <coughs> ปีสองพันสิบสามนะครับเนาะปีห้าหกนะครับแต่รถนี้ผมไม่ได้ขายป้ายนะครับเนาะป้ายนี้ผมจะเก็บไว้ อ่านะครับผมนี่นะครับ นะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนี่เก็บไว้นะครับเพราะว่าจะเอา ไปใส่รถคันใหม่ที่ซื้อนะครับผมเนาะรถคันนี้ดูแลดีนะครับที่บ้านเป็นอู่เนาะพ่อเป็นอู่นะครับก็พ่อยกให้แฟนนะครับบางคนอาจจะซีเรียสรถนี่มือที่เท่าไหร่นะครับก็คือ อ่าผ่านชื่อของพ่อนะครับหนึ่งชื่อแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็เป็นของแฟนนะครับก็แค่นั้นเองก็ไม่รู้มืออะไรนะครับแต่ผมก็เรียกมือรถมือสอง อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ มีไฟเลี้ยวที่ ที่กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะครับผม เก็บรายละเอียดให้ครบไปเลยเพราะว่าตอน อ่าตอบแชทอะผมขี้เกียจตอบนะครับเพราะว่ามันเยอะเนาะมันสามสิบสี่สิบคนมาถามคนละหนึ่งคำถามผมก็ ผมก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับอ่าเมื่อวานครึ่งวันก็ไม่ได้ทำงานนะครับอันนี้ล้อแม็กนะครับ นี่นะครับตอนที่ไปยกสูงมาก็เปลี่ยนแม็กเรียบร้อย
Just to confirm,
นะครับผม
you'd like to call A N A?
นี่นะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กนะครับน็อตนี่ก็น็อตแท้นะครับไม่ใช่หลอกนะครับนี่น็อต น็อตแท้เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ยยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ผม
You'll need an app for me to help with.
นะครับยางนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม ปีอะไรเนี่ยนะครับสิบเอ็ด หนึ่งสองหนึ่งนะครับผมนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือล็อตยางมันนะครับแต่ยางเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อจากร้านมาผมไม่รู้มันติดอยู่ที่ร้านหรือเปล่านะครับแต่ยางนี้ ก็ผ่อนเพิ่งหมดไปเดือนที่แล้วนะครับก็ยางได้ สี่ห้า เดือนเองนะครับเพราะว่า น่าจะประมาณนั้นนะครับผมเนาะยางกู๊ดเยียร์นะครับตัวนี้ก็คือเงียบนะครับเสียงเงียบนะครับ นะฮะข้างในก็ปีกนกนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในให้นะครับผมนี่ฮะ ปีกนกก็เปลี่ยนมาหมดนะครับผมนะเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนตัวโช้คเปลี่ยนอะไรมาให้หมดช่วงล่างก็คือเราทำเต็ม เต็ม เต็มระบบเลยนะครับอ่า ยกสูงเต็มระบบไม่ใช่ยกสูงแบบว่าขี่ไปย้วยไปนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นนะครับ รถยกสูงเนาะรถยกสูงบางคันเนี่ยขี่ไปนะครับเราขับตามตูดเราจะเห็นเลยนะพอเข้าโค้งปุ๊บมันจะย้วยนะครับผมเนาะ มันจะย้วยย้วยไปซ้ายขวานะครับมันทำให้การทรงตัวไม่ดีนะครับ อย่างคันนี้ผมใช้อยู่ก็คิดถึงมันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราขับไปทางไกลนะครับไปขอนแก่นไปอะไรเงี้ยก็ ถือว่าใช้ดีนะครับไม่น้อยหน้าคันอื่นเนาะไม่น้อยหน้าคันอื่นนะครับผมเคยขับรถฟอร์ดนะครับ อ่ารถฟอร์ดอ่าเดิมๆยกสูงเหมือนกันนะครับรถฟอร์ดก็จะนิ่มกว่านิดนึงนะครับแต่ถึงเรื่องของกำลังแล้วนะครับ สู้ได้นะครับอ่ากำลังนี้สู้ได้เหมาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ แนะนำเนาะตามสไตล์ของ Nine Bentalk นะครับก็แนะนำรถคันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถ พาครอบครัวนะครับ ไปเที่ยว นะครับเนาะพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแบบไร้กังวลนะครับ รถคันใหญ่ปลอดภัยนะครับมีครอบครัวนั่งไปด้วยนะครับมีแอร์แบ็กเรียบร้อยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ก็ปลอดภัยนะครับขับแบบ ไปทางลุยได้อุทยานได้อะไรได้นะครับผมแต่รถคันนี้ไม่ใช่รถที่เอาไว้สำหรับ ที่เราเห็นใน วิดีโอต่างๆนะครับที่แบบว่าลุยไปในโคลนไปในถนนที่เป็นป่าเป็นอะไรนี้ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ รถนี้จะไม่เหมาะรถนี้จะเหมาะสำหรับหนึ่งทางที่มันเป็นทางดินนะครับทางดินทางอุทยานทางอะไรที่ มันมีอุปสรรคนะครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งที่คนจะถามว่าเกียร์โฟนี่ใช้ไหมนะครับส่วนตัวผมเอง ผมมีทัศนคติกับเกียร์โฟก็คือเกียร์ โฟร์ wheel มันจะมีสองแบบนะครับแบบ high กับแบบ low นะครับ นี่คุยกับแบบผู้ใช้งานนะครับเนาะแบบ high ปกติผมก็จะใช้ตอน ฝนตกนี่ผมก็ใช้แล้วนะครับหรือว่าถนนลื่นที่มันเป็นโคลนไปอะไรนี่ผมก็ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามัน มันจะกินน้ำมันขึ้นอีกนิดนึงนะครับบางคนก็ห่วงนะครับไม่ไม่เคยเปิดใช้แต่ผมนี่เปิดใช้ตลอดนะครับขึ้นเขาแล้วก็เปิดนะครับเพราะว่าเขาที่โค้งๆเนี่ยมันจะทำให้ขับเคลื่อนสี่ล้อมันจะเกาะถนนได้ดีกว่า นะครับมันจะเกาะถนนเราจะคุมเลนได้ดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าเราต้องไปเปิดตอน ขี่เข้าไปในป่าอย่างเดียวถึงจะใช้โฟร์อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็คือใช้โฟร์ตลอดเวลานะครับก็คือ นิดๆหน่อยๆผมก็ใช้แล้วนะครับเพราะว่าไปกับลูกเนาะไปกับลูกกับเมียเราก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับเนาะ เราเปลืองน้ำมันนิดหน่อยแต่ เราอาศัยว่าเราได้ปลอดภัยดีกว่า นะครับ อ่าเราได้ปลอดภัยดีกว่าก็น่าน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่า ที่เราจะไอไปเสี่ยงนะครับที่เราจะไปเสี่ยงว่า อ่า ประหยัดน้ำมันขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมันซื้อมาไม่ไม่ได้ใช้ก็ไม่คุ้มนะครับเนาะก็คือรถคันนี้ก็ถือว่าใช้คุ้มนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับรายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับผมก็คงคิดถึงคันนี้ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมเนาะเพราะว่าใช้มา สามสี่ ปีก็ก็รักมันเหมือนกันเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ โอเคยังไงก็ฝากรถ คันนี้ไว้ในอ้อมใจนะครับสำหรับคนที่ได้เอาไปใช้ก็ขอให้ ดูแลมันนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าก็ผมเองก็คิดถึงมันโอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ